รำคาญว่ะ ฉันเราไม่แปลกใจเลย โง่แบบนี้ไงถึงเป็นได้แค่ไรเดอร์
นี่พี่พูดแบบนี้นี่พี่กำลังดูถูกอาชีพนี่อยู่พี่ ทำไมอะอาชีพนี้ก็อาชีพสุจริตนะพี่ พี่พูดจาแบบนี้พี่กำลังดูถูกอาชีพไรเดอร์นะพี่
ก็ใช่ไง ฉันดูถูกแกแล้วทำไม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็แกมันโง่ดักดานจริงนี่หว่า ฉันถามอะไรไปก็ตอบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ น่ารำคาญเว้ย แกรู้ไหมว่ารายได้ของฉันแต่ละวันเนี่ยมันเท่าไหร่
ผมเองก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ารายได้ของพี่อะแต่ละวันมันเท่าไหร่ แต่คุณเองก็ไม่ควรมาดูถูกผม ลำพังคุณจะมีลูกค้ามากินในร้านเฉยๆอ่ะ มันจะพอเหรอ พี่ก็ต้องได้ ลูกค้าจากไรเดอร์อย่างผมเหมือนกัน
มีอะไรกันหรือเปล่าคะเสียงดังเชียว
พอดี เมื่อกี้ผมมารับออเดอร์